มาแล้วครับพี่น้องครับสวัสดีกับทางช่องเกาะติดสาวน้อยเพชรบ้านแพงลำเพลิน Official ครับ
มาหอด
จนผู้ยิ่งใหญ่
มาหอดเส้นชัยเราพอบ่ได้อยู่นำ
เดี๋ยวลาจะขึ้นเวทีแล้วครับ
แต่ว่าเป็นยังโชคดียังมี เอฟ ซี เป็นแฟนที่เป็นคนที่ให้กำลังใจอยู่ครับ ขอบคุณท่านเจ้าภาพขอบคุณแฟนๆทุกๆคนกันแล้วกันครับ
คุณทุกแรงเชียร์แรงใจครับขอบคุณพี่น้องจากที่ทองคำเพื่อนบอกว่าจ้างบ่ได้บ่มีคิวแต่บังเอิญว่าโชคดีคิวที่มีมันหลุดพอดีว่าสั่นเพื่อนก็เลยได้มาขอบคุณ
ปีหกแปด เบิดจนฮอดมือปิดวงเลย
จนวันเมืองพิพงปีหกเก้าพี่น้องสนจิตสนใจจับจองไว้แต่ว่าสัมปทานตอนนี้ติดไปถึงปีเจ็ดสาม
เมื่อกี้ก็ไปเซ็นสัญญากันอยู่หลังห้าง จ้างสาวน้อยเป็นแพงวงหนึ่งบ่ได้เลยไปจ้างสาวน้อยเพชรบันเพิ่นไปจ้างสาวน้อยแล้วเพิ่นโชว์หรือเอิ้นว่าสาวน้อยวง
สาวน้อยลำเพลิน
ครับ
สอง
ครับผมฝากฝากเพลงนะครับฝากเพลงของสาวหน่อยวงสองน้ำแน่ค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดของน้องหมิวรัชดาพร
สาวน้อยสอง ปล่อยมือนี่ปิดเก่ามาแรง
เก่ามาแล้วแล้วขยับขึ้นมาแล้วนะครับน้องหมิวกับเพลง
สวัสดีครับพี่ต้น
เธอ
บา
เพิ่งคิดฮอด
ฝากกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องเด้อนะครับ
นี่ครับวันนี้มีทำบุญครับก็ถือว่าเป็น
ขอบคุณเจ้าภาพวัดทาเพิ่ง
อ่า
ตำบลเจ้าทาอำเภอกมลาไสย
กลายเป็น หน้าที่แล้วนะครับพี่
เสร็จ
สิบสองเมษายนปีหกเก้า
น้องเพราะว่าถือว่ามาร่วม สร้างนำกับทำบุญกับท่านเจ้าภาพนะครับทุกๆงาน
โอ้ ปีหกเก้านะครับแต่ว่าปีหกแปดเพิ่งติดแล้วเด้
อ่า
ครับเอาปีหกเก้า
สาวน้อยสองกติดเงินร้อยเขาคิวงานนะครับสาวน้อยสอง
ตอนนี้หน้าเวทีเต็มแล้วครับ
เพิ่งจะตั้งระบบใหม่ปีนี้เลยสองระบบครับผู้บริหาร
คนเยอะมากครับ
ครับแสงสีเสียงซ้ำกัน
ถูกโต ครับ
ฝากไว้น้ำพี่น้องครับครับ
เปลี่ยนแปลงแต่ฉากนะครับแต่ทุกอย่างระบบเกือบจะเหมือนกันการแสดงทุกอย่างและมาวันนี้เช่นกันนะครับเข้าเอาศิลปินนะครับตัวหน่อยตัวใหญ่ตัวอีกหน่อยเพลงคุณ
ครับ
นะมันเลยกูสยองท่านอีกสีลงไปหาเพียน้องเชิญเชิญไปลองลงทำบุญนะครับเงินทุกบาททุกสตางค์หน่อยหลายประมาณนะครับคุณละบาทคุณละเบียบคุณละสิบละเศร้า
ถือว่าร่วมทำบุญกับทางวัดปฏิสังขรณ์วัดว่าอาราม
แม่
โอ้ยพี่น้องครับเต็ม
ซอยกันพี่น้องครับแล้วแต่กำลังศรัทธา
เต็มวัดแล้วครับ
เสร็จแล้วถ้าคณะกรรมการมานำเงินด้านหลังและแจ้งยอดบนเวที
ครับเอาถือว่าร้องเพลงเพื่อการกุศลกันแล้วกันนะครับฟังจากผมกันแล้วกันครับ
เอาส่งงานเพลงต่อภาพพี่น้องเห็นบุญพี่น้องฟังเพลงไปพร้อมครับ
เต็มแล้วครับพี่น้องครับ
ฟังผลงานเพลงของผมกันแล้วกันนะครับ ยังกับ
ไหลลายออกมาแล้วครับ ต้องยืมมาให้อีก
ขอบคุณหลายๆครับ
จบแบบเท่ๆเฮียเปียกเทเล
โอ้ย แห้ง หลายคนมาติด่ตามพ่อกันโอ้ยเบิ่งบ่ได้นอนบ่ได้เบิ่งเบิ่งหลายจนบ่ได้นอนบ่ได้หลับ ติดตามทางเบิ่งทั้งคลิปทั้ง TikTok ทั้งเพจทุกต่อการ
แม่คนหลายแฮง ระวัง
ครับ
ทั้งยูทูบ
ขอบคุณทีมงาน เจ โอ วัน ทีมงาน เจ โอ ทู นะครับกระบอกเสียงต่างๆในแท้นะครับขอบคุณเยทูที่ห้องนะครับขอบคุณทีมงานที่ไปเบิ่งแล้วก็กันที่
เอิ้นไปเรียบ
เขาไม่ได้ร้องด้วยล่ะ
นี้ด้วยด้วยนะครับเอาผู้
มันสิ
มีบ่
บริหารครับส่งต่อกันแล้วกันครับ
เราร้อง อ๋อเราร้องบุตรสบา ยายแรมก็ทิ้งไว้ยายแรม
สวัสดีครับ ส่งต่อให้กับศิลปินน้องใหม่ อันนี้ไม่ลองเราเพชรประกันกุศลสุภาพไปนะพี่น้องพระเอกน้อยน้องปามี่เพชรบ้านแพงครับกับ สุดรอให้สาวน้อยแพง
เรียกว่าเมื่อนี้คนหลายแห้งพี่น้อง
แน่นพอรอ
คนหลาย แม่นครับ
ครับ
แม่นปอรอเลย
ขอบคุณสำหรับ
บ่มีหม่องย่างเลยแหล้ว
เจ้าเด้อผู้สาว คนเดียวให้ใจ ที่ยังเป็นเจ้า
ครับ ครับ หัวใจก็ไม่ครับเธอ
มีอย่างนี้ฝากน้องพี่น้องเขามาเนี่ย
ฮะ
มีอย่างนี้ฝากพี่น้องเขามาเนี่ย
เอาดันเพลงต่อทนแล้ว
นี่
แมนแมน
ก็ฝากเบิ้งคลิปนี่แล้วประกาศโฆษณานี่แล้ว
อ่า อีหลาก็จะไปใส่เสียงไว้ในยี่สิบพุ่นละ
แมนครับเออพี่น้องก็ยิงงงใช่ว่ามื่อนี้ทำไมไม่ได้ไปเสียเสียง
แมน
รอดูคลิปทั้งวัน
อ่า
ว่า
ตากระทาคือกัน
ลากระทาคือกัน
ยี่สิบ
ครับ
ครับผม
เรียนมือเป็นยี่สิบเนาะ
แมนครับพี่น้องครับ
ครับ ทั้งห้องอัดทั้งครูทั้งอาจารย์ไม่ได้ว่างตรงกันพอดี
แมนครับผม พะนะพะนะ กด โอ้ย
อ่าอ่า อ่า
<laughs>
ความมากมาย ให้
ขอบพระคุณทุกกำลังใจนะครับพี่น้องครับ อ่ะไปพอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ